เร็ว ลุกลุกเจ้ามันออกมาแล้วเร็วๆ ลุกลุก ลุกออกมา เนี่ยเจ้าไม่ต้องเข้าไป มาเจ้ามา หยามคักปกติข้างใช่พอ สวยมาเยี่ยวลุกมา มาฉี่มาฉี่เร็ว เร็วเร็วเร็วมาดูอากาศข้างนอกเร็วๆดูหน่อย อากาศดีลูกอากาศเย็นสบายเลยเร็วๆ มาทางนี้ มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ เออไปไปวิ่งมั่ง ไม่ใช่ว่านอนอย่างเดียวตื่นสายๆพอแดดมาก็ไม่อยากออกละไปเร็วๆ ไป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 ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้า ข้าวสวยยังไม่อยากจะออก อยู่ไหนวะ อากาศเย็นดี แต่หมาไม่ยอมออกนอกบ้าน ต่อไปนี้จะไม่เปิดแอร์เยอะละ เคยตัวและขี้เกียจ โอ้แต่ไม่ดีเลยเปียกลูกเปียก หญ้าเปียกเลย ไปมุดต้นไม้ยายอีกแล้ว <laughs> ป้ามาวันนี้ลืมตื่น วันนี้พามาลืมตื่น <laughs> ตื่นสาย6 โมงแล้วค่ะ เฮ้ยทำอะไร ไหนดูสิ ดูสิทำอะไรบอกยายสิ เจ้าเจ้า ข้าวเหนียวนี่มันก็ เวลาเขาทำอะไรมันก็ตามนะ แต่มันก็ยังกัดเขานะไป ไปล้างแผลเลย ไปล้างแผล ออกไป ใครมา อากาศตอนเช้า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เอาอากาศตอนเช้ามาให้ชมเลย เพราะว่าน้องๆไม่อยากตื่นเลยค่ะช่วงนี้ พอตื่นมาแป๊บเดียวก็อยากจะเข้าบ้านอีกแล้ว คือไม่ร่าเริง คุณยายก็ไม่มีอะไรจะถ่ายเหมือนกัน มันยังเหงาเหงาอยู่ค่ะ นี่เห็นนะ อากาศก็ดีดีนะ แต่ขี้เกียจ นอนอยู่ตรงนี้นะลูกนะ เดี๋ยวยายไปทำกับข้าวให้ เดี๋ยวเพิ่งเข้าบ้าน เนี่ยดูอากาศดีเนี่ยอย่าห้ามเข้าบ้านไว จนกว่าแดดจะออก รู้ไหมคะ นอนเล่นอยู่ตรงนี้แหละ นอนดูพวกยายๆเดี๋ยวเขาจะออกไปวัดกัน เดี๋ยวยายทำกับข้าวให้นะคะ ห้ามมาหลังบ้านนะ